Crab, crab, crab.
สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่เกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งนะท่านผู้ชม และวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นปูนาขาเกปูเกขานานะท่านผู้ชม เราไปเล่นเป็นกระปูนั่นเองนะท่านผู้ชมไอ้เหี้ยปูยักษ์ปูไทยปูไทยปูไทยนะอร่อยถูกใจเด็กไทยทุกคนนะท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเล่นให้ถึง 200 ปีนะท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวนะท่านผู้ชมตอนนี้น้ำขึ้นไอ้เหี้ยพอกูเล่นอะไรแบบนี้น้ำมันเสือกขึ้นนะท่านผู้ชมดูดูดูไอ้เหี้ยพอกูเล่นเป็นตัวแบบสัตว์น้ำแบบสัตว์น้ำเพียวๆน้ำไม่เคยท่วมเลยนะท่านผู้ชม ทีนี้แม่งมาท่วมแล้วนะ เออแม่งดีเว้ยเหมือนเกมโซนาเรียจะรักเราขนาดนี้เลยนะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวกระปูนี่ก็สามารถอาศัยอยู่ใต้น้ำได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าข้อเสียก็น่าจะไม่มีโผนะ ถ้ามีโผนี่สนุกเลย แล้วก็วันนี้เราก็จะมาใช้ชีวิตที่ถึง 200 ปีนะท่านผู้ชม ซึ่งสิ่งที่ผมจะกินก็จะไปกินแค่เนื้อมนุษย์นะท่านผู้ชม เนื้อแบบนี้ไม่กินนะท่านผู้ชม แล้วก็จะกินเนื้ออีกชนิดหนึ่งนี่คือเนื้ออาบับนะท่านผู้ชม ซึ่งเนื้ออาบับนี่เราจะกินได้แค่คำเดียวนะท่านผู้ชม <laughs> ปูแม่งไอโซพอด อ่ะกูนี่เข้าร่วมละกูนี่แหละเข้าร่วมไอโซพอดนะท่านผู้ชม ซึ่งผมก็จะมาเล่นเป็นตัวเมียด้วยนะท่านผู้ชม เพราะว่าอยากสัมผัสประสบการณ์การเป็นแม่ปูนะ แม่ปูไทย <laughs> ซึ่งปูนี่ก็ใช้เวลาในการเจริญเติบโตนานมากนะท่านผู้ชม 2 ชั่วโมงเลยนะ ผมก็เลยเอาตุ๊กตานี้มานะ เพื่อลดระยะเวลาในการเติบโตลงนะกว่าจะถึง 200 ปีนะกูแก่แล้วในชีวิตจริงเนี่ยกูแก่แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ไงเนื้อมนุษย์พอดีเลย เนื้อผู้เล่นนะเนื้อผู้เล่นเนื้อมนุษย์ กินเลยเอาบัฟก่อน โอ้ยแซ่บหลาย โอ้อร่อยเลยนะท่านผู้ชม โอ้ยอะไรวะน่ะ Jurassic Park ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์คอยาวอยู่ข้างบนนั้น2ตัวนะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ไปแล้วเอออยู่ไปสบายใจเฉิบนะ เดี๋ยวเราจะไปที่ทะเลทรายนะท่านผู้ชม เข้าสู่โซนเจริญเติบโตกันเลยนะท่านผู้ชมนั่นคือโอเอซิสที่อยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยเชี่ยแม่งมีไอโซพอด <laughs> ขนาดยักษ์อยู่ตรงนั้นด้วยนะท่านผู้ชม แม่งอันตราย ผมว่าอันตรายเกินไปว่ะท่านผู้ชม ผมว่าอันตรายเกินไปว่ะ ดูเนื้อที่อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขอเอาไปสักชิ้นได้ไหม ขอไปสักชิ้นนะ ขอไปสักชิ้นนะแล้วเราไปดีกว่านะ ผมว่า กูนี่แหละจะเป็นส่วนหนึ่ง <laughs> ในกองเนื้อพวกนี้นะท่านผู้ชม ถ้ามันเห็นเรานะ ก็ขอให้มันไม่เห็นเราแล้วเราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขนะท่านผู้ชม แม่ง200 ปีนี่นานมากเลยนะสำหรับปูเนี่ยเออนะเห็นใจกันหน่อยนะ เห็นใจกันหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราเอามาใช้ชีวิตอยู่แถวนี้กันดีกว่านะท่านผู้ชมไปไปไป นี่มีความชื้นด้วยเนี่ยแปลว่าเราต้องการความชื้นนะ ตรงนี้เราลงได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอลองลงนะ ลงได้อยู่ท่านผู้ชม ไป น่าจะ ได้ความชื้นจากตรงนี้หรือเปล่า หรือเปล่าวะ กูติด <laughs> กูติด โอ้เชียท่านผู้ชม ติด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 แล้วกู บัดซบแล้วชิบหายแล้ว โอ้เชี่ยท่านผู้ชมออกเข้าใหม่ เอาแหละท่านผู้ชมจากเหตุการณ์เมื่อกี้นะแม่งเอ้ยเราไป stuck นะแม่งเราไปติดนะ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเราไปซักซักซัก stuck stuck ซักซักนะท่านผู้ชมแถวนั้นเดี๋ยวเรากินเอา buff ก่อนเลยไหมเพิ่ม buff ใหม่นะเราต้องหา buff ใหม่หมดเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหแม่งเอ้ยไม่น่าเดินไปติดตรงนั้นเลยนะ <laughs> อะไร เคน เฮ้ย ทำไมมาจองกันตรงนี้วะเป็นไรกันน่ะเฮ้ย เคนดิวขอเข้าฝูงให้เข้าเลยไป ตอนนี้เราอายุอยู่ที่15 ปีแล้วนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปหาอาหารเพื่อเพิ่มอายุไข่ของเรานะ เพิ่มอายุไข่เชี่ยอะไรเร่งการเติบโตหน่อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยว เราจะไม่ได้โตนะเดี๋ยวก่อนที่จะไม่ได้กิน พวกเนื้อ แจ่มๆนะเชี่ยอะไรเนี่ย เอ้ยท่านผู้ชมเชี่ยละ โอ้ไอ้นกเวนนี่ไอ้นกเปรตโอ้หิมะตกหิมะตกท่านผู้ชมเดี๋ยวหาที่แอบก่อนนะหนาวมากหนาวมากแม่งปกติปูใหญ่ๆนี่มันอยู่ในพวกขั้วโลกเหนือไม่ใช่เหรอแบบ แอนตาร์กติกาอะไรเย็นๆอะไรนี้ทำไมกูอยู่ไม่ได้วะชิบหายละไปเดี๋ยวหารูเข้าตรงนี้แหละตรงนี้แหละ นอนตรงนี้นะท่านผู้ชมน่าจะปลอดภัยจากหิมะตกพวกนี้นะไป เคนก็มานอนด้วยเคนหิวเลือดตัวเองขึ้นละแปลว่าตรงนี้ปลอดภัยนะท่านผู้ชมโอ้ย200 ปียังอีกยาวไกลนะ ตอนนี้เข้าสู่ค่ำคืนที่หนาวเหน็บอีกครั้งไอ้เหี้ยเมื่อไหร่พายุมึงจะตกหยุดตกวะ กูหนาวจะตายแล้วเนี่ยผมว่าผมต้องออกหาอาหารแล้วท่านผู้ชมเราอยู่ทนอยู่ไม่ได้หรอกนะกับ การที่ไม่มีเร่งโตแบบนี้นะ buff ก็ไม่มีนะเดี๋ยวเราไปหาเนื้อมนุษย์ดีกว่าไปเฮ้ยหิมะหยุดตกพอดีเลยนะท่านผู้ชมไป เราไปหาเนื้อมนุษย์กันต่อนะเราจะได้ buff เร่งโตนะ ปูนี่ก็จะมี skill ท้องแข็งนะไม่ได้ buff ด้วยตรงนี้ skill ท้องแข็งนี่ก็สามารถทำให้เราไม่ได้รับผลกระทบจากอันนั้นได้นะท่านผู้ชมแบคทีเรียนะ อาหารบูดอาหารเสียนั่นเองนะ นี่อะไรเนี่ย เหี้ยตัวเล็กนี่มันโหดร้ายจริงๆเลยท่านผู้ชมตัวเล็กโหดร้ายมากตอนนี้กูโดนแล้วเนี่ย โอ้ยเหี้ยนี่นี่เอง โอ้ยหนอนน้อยอีกไอ้เหี้ย ติด buff ไปดี โอ้ยมูน ชิบหายละ โอ้ยเชี่ยเรามึนแล้วท่านผู้ชม ไอ้หนอน อ้า ปูนาขาเกกูน่าจะไม่รอดแล้ว ที่รอดทางเดียวของเราก็คือการลงลาวาไปเลยนะท่านผู้ชมกำจัดเทปปรสิตพวกนี้ ลงลาวามาแบบนี้รอดไหมรอดไหม ขอให้รอดรอดน่าจะรอดนะน่าจะรอดโอเค อุ้ย เคนมันโดนต่อไปนะตอนนี้เคนโดนละ ชิบหายเอ้ย แม่งหนอนโคตรน่ากลัวนะหนอนกับมูลแม่งอย่างเหี้ยเลย โอเคหนอนมันไม่ค่อย โอเคหนอนมันอยู่ในลาวาไม่ได้ท่านผู้ชมหนอนมันอยู่ในลาวาไม่ได้ดีนะปูแม่งอยู่ได้ โอเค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  เรารอดอยู่เรารอดอยู่นะ อุ้ย ศัตรูธรรมชาติภัยธรรมชาติหนอนขี้เกลือนะเหี้ยแม่ง พริกขี้หนูจริงๆแม่งตัวเล็กแต่แม่งโหดร้ายมากเลยนะท่านผู้ชม โอ้ยปัญหามากเลยปรสิต ท่านผู้ชมตอนนี้เราพักรักษาตัวอยู่ เคนก็กำลังโดนกระทืบด้วยมูลนะมูลกำลังกระทืบเคนอยู่ เรียบร้อยนะมูลก็เรียบร้อยไปอีกตัวแล้วนะท่านผู้ชม อร่อยเลยเนี่ยมูลเนี่ยแม่งมูลแม่งกวนตีนจัดเลย วิธีกำจัดปรสิต <laughs> นะถ้ามันเอ้าเชี่ย เคนตายนะ วิธีกำจัดปรสิตของเราก็คือลงลาวานะท่านผู้ชม แบบถ้ามันมีอะไรมาเกาะติดเราเราลงลาวาเลยนะถ้าเป็นตัวที่ลงลาวาได้นะ เล่นเป็นตัวใหญ่ก็ต้องแบบนี้นะเล่นแบบนี้แหละไอ้เหี้ยปรสิตเกาะ นะทำให้เราตายได้เลยนะ ตอนนี้เราอายุ25แล้วนะท่านผู้ชม โอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย พวกนี้เขาทำอะไรกันวะท่านผู้ชม ทำไมเขามา AFK อยู่แบบนี้วะ เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย เดี๋ยวเรารีบลงไปก่อนนะ เชี่ยไอ้นกเวนนกอีก่อยไอ้เหี้ยอ๋ออ๋อ เชี่ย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 มันจะตามเรามาทันไหม โอ้ยเรายังไม่โตเฉยๆนะไอ้นกเชี่ยนี่แม่ง เชี่ยพี่ช่วยไม่ได้นะน้องเอ้ย โหมันตีแรงซะด้วยไอ้เหี้ยเคนแม่งเกือบตาย ท่านผู้ชมเคนน่าจะไม่รอดนะ น่ากลัวจ้าดีนะที่เรายังมีอาหารตรงนี้ดีนะที่ตัวเราสามารถกินอาหารบูดได้ เชี่ยเชี่ยเชี่ยท่านผู้ชมมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว เฮ้ยไอ้นกเชี่ยนี่แม่งกวนตีนจัดเลย แต่ว่ามันเจ็บนะมันเจ็บนะมันลงมานานไม่ได้นะมันลงมานานไม่ได้ท่านผู้ชม แต่เรารักษาตัวเองทันนะเรารักษาตัวเองทัน เฮ้ยเรายังรอดอยู่แต่เคนกูแม่งตายกี่รอบแล้วเนี่ย ดีนะที่เราเป็นปูที่เหี้ยมโหดนะ สามารถอาศัยอยู่ในลาวาได้นะท่านผู้ชมน่ากลัวจัด นี้เราเลือด 3,000 โอเคตอนนี้เราโต เป็นระดับหนึ่งแล้วนะโตมาในระดับหนึ่งนะ ไอ้เหี้ยนี่มึงนะมึง กินนกเวนเกือบแล้วเกือบแล้ว พวกนกเวนไอ้เหี้ยมันเริ่มกลัวเราแล้วผมว่าตอนนี้เขาว่าเราเริ่มตัวใหญ่แล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้น่าจะไม่มีคนมาป่วนเราแล้วนะท่านผู้ชมมันน่าจะอยู่ข้างบนกันหมด เดี๋ยวเราลองกลับขึ้นไปดูสักหน่อยนะว่าจะมีตัวอะไรเหลืออยู่บ้างแม่งมาปุ๊บเจอศึกหนักตั้งแต่เด็กเลยอะไรวะเนี่ย เรารู้เป็นบางจุดนะเนื้อซี่โครง จำได้ว่าแถวนี้มันมีอยู่นะ นี่อะไรเนี่ย โหเคนมึงโคตรน่าสงสารเลยวะ <laughs> กูสงสารมึงว่ะเคนแม่ง <laughs> ไอเชียท่านผู้ชมเคนแม่งโคตรน่าสงสารเลย แม่งโดนแม่งบอกอะไรก็กูนี่แหละนะเคนบอกเราหาเนื้อบัฟก่อนนะตอนนี้ เชี่ยมันตีโดนเราเว้ย ลงน้ำแม่งกู เอ้าอย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกลงมานะ มาดิ ไม่กล้ามาหรอกนะท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมอันนี้อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะโลกนี้ อะไรวะน่ะอะไรอยู่ข้างบนวะท่านผู้ชม มันคืออะไรอ่ะ What the hell คือสิ่งใหม่เหรออันนี้ อะไรวะ อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม เมฆเหรอ หมอกเหรอเนี่ย มันคืออะไรวะ โอ้ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย มันคืออะไรอะท่านผู้ชมเพิ่งเคยเห็นเนี่ย โอ้ยเมฆหมอกเมฆหมอกท่านผู้ชม เชี่ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยอัปเดตอะไรมาใหม่เนี่ยโซนาเรีย อัปเดต AI ได้แล้วนะ AI ควรมาได้แล้วนะตอนนี้ โอเคท่านผู้ชม รู้สึกว่าเราใกล้จะโตจนถึงขีดจำกัดที่เราสามารถเติบโตได้อีกแล้วนะใกล้แล้วใกล้แล้ว ท่านผู้ชมตอนนี้เราเลือดใกล้จะถึง10,000แล้วนะอุ้ย ตอนนี้เราสามารถโตเต็มวัยเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปโตเต็มวัยแล้วก็ไปหาที่ออกไข่กันดีกว่านะท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรอัปเดตนะก็เลยตัดมาตอนนี้เลยแล้วกันนะ ไม่มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงนะโอ้ยโตละท่านผู้ชมตอนนี้เราโตเต็มวัยละเวลาขึ้นไปทำรังแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เราต้องการอาหารนะฮะต้องการอาหารทำไงดีจะออกล่าก็ยากนะผมว่า ต้องหาตัวเผลอๆนะ เฮ้ยไอ้นี่เรากินไอ้นี่ได้ไหมเรากินไอ้นี่ได้ไหม โอ้ยหิวหิวมากเลยท่านผู้ชม เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นท่านผู้ชม พอดีเลยพอดีเลยเราหิวมากตอนนี้ กินกินเราต้องกินมัน ต้องกินไอ้นี่เราต้องกินไอ้นี่ท่านผู้ชมเจออาหารแล้ว ไอ้เชี่ยมันหนีไปได้ อาหารชุดใหญ่เลยนะ จานใหญ่จานใหญ่ท่านผู้ชม ลงไปข้างล่าง จานใหญ่เรียบร้อยได้อาหารแล้ว อุ้ยได้อาหารแล้ว อาหารมื้อนี้สุกที่สุด อ่ะเราได้อาหารตรงนี้มาเราทำการกินเลยดีกว่านะ โอ้ยดีมากเลยอาหารตรงนี้ มึงแย่งอาหารกูเหรอมึงแย่งอาหารกูไปไหน เรียบร้อยนะ บังอาจไอ้เหี้ย มันบังอาจมากเลยนะท่านผู้ชมกำลังกินอยู่ต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โหแม่งกูนั่งกินปุ๊บมึงแย่งอาหารกูไปแดก ไอ้เหี้ย แม่งไม่ได้นะกูหิวจะตายแล้วตอนนี้กูโมโหหิวมากเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปทำรังข้างล่างดีกว่านะท่านผู้ชม กินกูเลยกินเนื้อมึงเลยบอกควายเอ้ย แม่งกวนตีนอีกละกวนตีนอีกละ แม่งไปเร็วซะด้วยตอนนี้ไอ้เหี้ยมันเอาเนื้อกูไปอีกแล้วอะท่านผู้ชม กวนตีนจัดแม่งเอ้ย เรียบร้อยนะท่านผู้ชมแม่ง กวนตีนนักไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยผมว่ามีเรื่องนะท่านผู้ชมตรงนี้มีเรื่องแน่ๆเลย โอ้เชี่ยท่านผู้ชม ตอนนี้ข้างล่างก็มีข้างบนก็มี เรียบร้อย ผมว่าฝรั่งนี่แม่งหนักกว่าคนไทยอีกนะเนี่ย กูกินน้ำเลย ตีกูไม่เข้าหรอกนะบอลเลียวนี่อย่าไปตีมันนะท่านผู้ชม นะมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะพวกวอร์เด้งกากๆนี่นะถ้าเราไม่ไปตีมันทำให้มันเลือดลดแล้วมันตีแรงนะท่านผู้ชม มาผมจะมาดูกันว่ามันจะตีผมตายไหมมาลุ้นกันว่าบอลเลียวจะตีเราตายไหมนะท่านผู้ชมเฮ้ย buff damage buff damage buff damage damage 101โอ้ย101ไอ้เหี้ยมึงตีกูล้านชาติอะ มึงตีกูไป <laughs> Buff ตัวเองไว้ buff ตัวเองไว้ หันมาตี ออกมาดูกันว่าใครจะตีแรงกว่ากันนะไอ้น้องไอ้หำ อยากรู้จริงๆว่าใครจะตายก่อนกันนะ ใครจะตายก่อนกันล่ะใครจะตายก่อนกันล่ะ เชี่ยบอเลียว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  เชี่ยบอเทนบอเทน เชี่ยเอ้ยตายเฉยเลยเรา
2,000 years later.
เหมือนเขาจะทะเลาะกันนะเฮ้ยเฮียกูไม่ยุ่งละ กูมาใช้ชีวิตของกูดีกว่านะ เอ้ย เอาท่านผู้ชมตอนนี้ชิบหายละเกิดเรื่องละเอาแล้วท่านผู้ชมแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคเราได้อาหารละมื้อนี้ โอเคอาหารอยู่ตรงนี้เรามีแล้วนะท่านผู้ชม ใจโลนะเขาห้าวนะเขาตีคนของเรานะตีคนในแพ็คของเรานะท่านผู้ชม เราก็เลยสนองให้เขากลายเป็น เนื้อไปแล้วนะ เนื้อไปไหนเราก็ไม่รู้เอ้าเนื้อหายวะ ใจโลเนื้อหาย เนื้อใจโลหายไปไหนวะ โอ้ตั้ง300เนี่ยเนื้อหายเฉยเลยโอ้โหเนื้อใจโลกู นะเนื้อใจโลไม่มีเลย อะไรวะเนี่ย เครื่องบินตอมหัวกูอยู่ได้ กินอิ่มแล้วมา ชิบหายแล้วมึงอ่ะไอ้เหี้ยตีมึงโดนแล้วมึงชิบหายแล้ว อ่ะเราได้เนื้อสองที่นะตอนนี้ แก๊งปูมาใส่อยู่ตรงนี้แทนแล้วนะพอดีโดนบอเลียวขับไล่นะ <laughs> เริ่มแล้วท่านผู้ชมอาจจะมีสงครามเกิดขึ้นนะ เรียบร้อยนะ โอเคสงครามมีไม่นานนะ อ๋อท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่อย่างสบายๆนะชิวๆไปตอนนี้เราสามารถตั้งตัวได้แล้วนะแล้วก็มีลูกกระปูหนึ่งตัวนะลูกปูหนึ่งตัวนะปูนาขาเกนะ ไป เดี๋ยวเรารอไข่ฟองต่อไปในการฟักเลยดีกว่านะแล้วก็รอให้อายุเราถึง200ปีนะชิวๆสบายๆนะท่านผู้ชม โอ้โห ไอ้เหี้ยวางกินอยู่ลูกกูลูกกูไอ้เหี้ย ลูกกูอะไร เจ้า กลางนั่งกินอยู่เหี้ยลูกกูตาย ลูกกู ไปท่านผู้ชมเราอยู่ชิวๆไปลูกเราตายละไม่เห็นเลย โอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ยแหล่งรวมสัตว์โลกนะท่านผู้ชมตอนนี้แล้วก็มีปูขาวเกิดด้วยนะ เฮ้ย เรามีลูกตัวใหม่นะท่านผู้ชมขาวเชียวไอ้เหี้ยได้ใครมาก็ไม่รู้นะ ขาวอีกแล้วนะ ตอนนี้มีก็อดซิลล่าสีม่วง เขาจ้องเราอยู่ได้นะท่านผู้ชมไม่รู้เขาต้องการอะไรจากเรานะ กลุ่มเรานี่ก็กำลังเติบโตนะ มีปูนาขาเก2ตัวแล้วนะ เป็น ลูกที่ธรรมดา1ตัวแล้วก็กลายพันธุ์1ตัวนะท่านผู้ชม เฮียมันฆ่ามันตีลูกผมท่านผู้ชม ตีลูกกูเหรอ ตีลูกกูเหรอ ตอนนี้ลูกเรายังเหลือชีวิตอยู่เปล่าวะเนี่ย ลูกเราหายหนึ่งตัวนะท่านผู้ชมเชื่ออะไรเนี่ยท่านผู้ชมตอนนี้ เกิดเหตุการณ์รวมตัวกันของฝูงชนนะท่านผู้ชมแม่งสัตว์หลายชนิดมารวมกันอยู่ที่นี่โดยไม่ได้นัดหมายนะเฮีย เดี๋ยวพวกกูก็ตรัสรู้แล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> กูแค่มาหาที่ออกไข่ของกูนะเนี่ย เราไปคลอดลูกในน้ำดีกว่านะน่าจะปลอดภัยกว่าตรงนี้เยอะเลยโอเคตอนนี้ผมมีลูกเพิ่มมาเลขหนึ่งตัวนะท่านผู้ชมตัวหนึ่งตายไปตัวนี้กลับมา อะไรเนี่ยเครื่องปั๊มลูกนะตอนนี้ผมเป็นเครื่องปั๊มลูกแล้ว <laughs> ฟังดูแปลกๆอ่ะ เอาละตอนนี้อายุถึง185ปีแล้วใกล้จะ200ปีแล้วนะท่านผู้ชม ก็อยู่อย่างชิวๆนะผ่านเหตุการณ์หลายอย่างมาแล้วก็มีเหตุการณ์ที่แบบ อะไรวะรวมตัวฝูงชนสัตว์โลกนะโหเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้ก็เริ่มล่อยหลอนะตอนนี้ก็เหลือแค่กลุ่มเรานะท่านผู้ชมเหลือแต่ปูเป็นส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมตอนนี้ปูเยอะมากเลย <laughs> มีปูคือเรามี4ตัวนะปูตรงนี้มีเรามีลูกเราอีก3ตัวนะสบายสบายชิวๆไป อยู่ชิวๆนะท่านผู้ชมตรงนี้ อยู่จนถึง200ปีอะกูบอกเลยกูผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะ พี่เดินมาหมดแล้วน้องทุกเส้นทางอะ พี่ทำมาหมดแล้ว <laughs> พี่อะไรเนี่ย200ปีแล้วเอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็200ปีแล้วนะตัวใหญ่ๆนี่ก็รอนานมากเลยนะแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะส่วนใหญ่จะอยู่กับที่นะท่านผู้ชมแล้วก็ช่วงที่จะมีอะไรเยอะๆก็คงจะเป็นช่วงกำลังโตนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะท่านผู้ชมสวัสดีครับเดี๋ยวเปิดเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจบด้วยการตีกับบอลเลียวเลยแล้วกันกูเอาดีเอาดีเฮียแม่งมา กูตีกับบอลเลียวเลยกูต่อให้2เลยเอาดีเอาดีกู200ปีแล้วกูจบคลิปได้แล้วไอ้น้องเอ้ยวู้วู้วู้200ปีแล้วเว้ย200ปีแล้วเว้ย ตายแล้ว เขาจะแก้แค้นให้เราได้หรือเปล่าครับมาดูกัน มาดูกันมาดูกัน ไม่น่าได้ เอ้ยบอลเลียวตายหนึ่งนะบอลเลียวตายหนึ่ง โอเคบอลเลียวเหลือหนึ่งตัวนะท่านผู้ชม สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดซับกันด้วยนะท่านผู้ชมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ